ก็ข้างมุมนี้มันเล็กแต่ด้านนี้
เอาข้างหลังว่าไงคะ
คือมันถ่ายเต็มไปฮะมันไม่มีช่องว่างสำหรับให้ใส่ข้อความหรือเราจะใส่อะไรเพิ่ม
อึดอัดนะคะอึดอัดเนาะ มีใครไหมคะมีตรงไหนไหมคะ ว่าไงคะ
ตรงมุมนั้นน่ะที่มืดๆน่ะ
ค่ะ
จุดด้อยค่ะ
อ๋อมุมข้างหลังเหรอคะจุดด้อยใช่ไหมคะ มุมนี้ใช่ไหมคะมุมนี้ใช่ไหมคะ
มันมืด
อ๋อเป็นจุดด้อย มีตรงไหนไหมคะมีตรงไหนไหมคะโต๊ะนี้มีตรงไหนไหมคะโต๊ะข้างหน้ามีตรงไหนไหมคะที่รู้สึกว่าภาพอย่างเนี้ยน่าจะนิดนึงแล้วจะสวยมาก
เก้าอี้ข้างหลัง3ตัว
ไม่หมดค่ะ
อ่ะ
ทั้งสองข้าง
เอาเข้ามุมพอดีเลยพี่สา
เก้าอี้ติดไม่หมดนะคะทั้งสองฝั่ง ขาดนิดนึง
เข้ามุมพอดีเลย
อ๋อดูไม่ balance ดูไม่ balance นะคะ
เก้าอี้3ตัวข้างหลังตรง
เดี๋ยวค่อยส่งนะ
อ๋อเก้าอี้3ตัวข้างหลังตรงนี้มาติดนะไม่น่าติดเข้ามาเลย ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลย
เลนส์สกปรกค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เช็ดเลนส์เห็นฝุ่นไหมคะตรงนี้
อ๋อนั่นฝุ่นเหรออ๋อ
ดังนั้นนะคะการที่เราจะถ่ายภาพเนี่ยในเมื่อเราเตรียมเส้นจุดตัดใช่ไหมเราต้องมาเตรียมกล้องด้วย เช็ดนะคะถ้าเราจะใช้เช็ดเลนส์ทุกครั้งก่อนถ่ายภาพ ให้ใช้ผ้าเช็ดห้ามใช้ทิชชู่เช็ดนะคะ ผ้าที่ดีที่สุดในการเช็ดเลนส์กล้องก็คือผ้าเช็ดแว่น
ใช่
ว่าในห้องนี้น่าจะมีเกือบทุกคนเลย อาวุธประจำตัวหนูว่าใส่แว่นนะคะจริงๆว่าใส่แว่นนะไม่ใช่ใส่แว่นแล้วเราจะแบบ อายุเมื่อไหร่ก็ใส่แว่นก็คือเตรียมเช็ดเลนส์ก่อนนะคะใช้ชายเสื้อเช็ดได้ทิชชู่ห้ามเช็ดนะคะทิชชู่เป็นกระดาษค่ะห้ามเช็ดนะคะเดี๋ยวเลนส์จะ วัยรุ่นมีพร้อมทุกอย่างเลยนี้ แต่ถ้าเป็นช่างภาพมืออาชีพนะคะเขาก็จะมีอุปกรณ์นะคะเหมือนน้องชายสุดหล่อที่ถ่ายรูปพวกเราอยู่เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องในการที่ต้องทำความสะอาดแล้วห้ามใช้ปากเป่านะคะเพราะมีน้ำลาย หนูมีคำถามถามอีกนี่เป็นเด็กจำไม่มาถามวันนี้ทั้งวันเลยว่า ทำไมเราต้องเรียนถ่ายภาพพื้นฐานกันนะคะ ทำไมเราต้องเรียนคะ
ไว้ถ่ายสินค้าของเราที่มี เพื่อให้มันดู ติดตาต้องใจลูกค้า
เพื่อให้ดึงดูดใจ
ค่ะ ดึงดูดใจผู้ชมแล้ว
ใช่เขาจะได้ เขาเพื่อให้เขาดึงดูดการที่ว่าเรามีความเรียนรู้ทักษะพื้นฐานในการถ่ายภาพเนี่ย เพื่อที่จะให้เราได้มีความรู้ในการมีและก็เทคนิคในการถ่ายรูปเพื่อที่จะให้ดูสินค้าของเราเนี่ยน่าซื้อน่ากินน่าจับต้องดึงดูดลูกค้า
ต้องให้ซื้อให้ได้ด้วยนะคะ สุดท้ายมันต้องให้ซื้อให้ได้ มีเหตุผลอะไรไหมคะ ค่ะ
ก็ทำให้ สิ่งที่ดูไม่ดีก็ให้ดูดีขึ้นมา
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นคนก็ถ้าไม่สวยก็ให้สวยขึ้นมา
ไม่ใช่หนูนะ <laughs> หนูสวยอยู่แล้ว <laughs> โอเคค่ะ
คือบางทีเอาไปหลอกคน
อ๋อค่ะ
โฆษณาเนี่ยก็คือการ
ค่ะ
หลอกลวง
ค่ะแต่จริงๆถ่ายออกมาต้องให้ตรงปกเลยนะคะอันนี้สำคัญมากเลย แต่ว่าภาพโฆษณาก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้คนแบบ อ๋อ มีเหตุผลอะไรไหมคะมีเหตุผลทำไมเราต้องเรียนถ่ายรูป ทำไมเราต้องเรียนถ่ายภาพพื้นฐาน ค่ะ
เพื่อให้เราได้รู้ว่าการถ่ายภาพมันต้องเริ่มต้นจากอะไรก่อน
อ๋อค่ะจากที่ไม่รู้ก็ได้รู้เนาะค่ะเพิ่มทักษะให้กับตัวเองได้ เดี๋ยวมาดูเหตุผลแล้วกันที่อันนี้ของโอเนาะเผื่อจะเป็นแนวทางที่ใกล้เคียงกันแล้วก็เอาไปพัฒนาว่าวันนี้เราก็ตั้งใจที่จะในเมื่อได้โอกาสมาเรียนแล้วนะคะก็เป็นการเพิ่มทักษะในการที่จะเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้เพราะถ้าเรารู้เราคงไม่ได้เข้ามาในห้องนี้หรอกเนาะถึงแม้รู้แล้วนะคะก็เพิ่มเติมในส่วนที่เรายังขาดได้บางส่วนก็ได้นะคะ แล้วก็ ภาพสวยเป็นวัตถุดิบในสิ่งสำคัญในการสร้างสื่อโฆษณาถูกไหมคะเพราะตอนนี้ทุกคนมีมือถือหมด เราไม่จำเป็นต้องไปอยู่ตามป้ายโฆษณาริมทางแต่ไม่อยู่ในมือถือเลยทำยังไงก็ได้คนเวลาที่เราถ่ายฟีดอะทำให้เขาหยุดที่จะดูสินค้าเรา ดังนั้นภาพก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้คนหยุด แม้กระทั่งเนี่ยจริงๆไม่ใช่สินค้าอย่างเดียวนะคะตัวเรานี่แหละก็เป็น branding สำคัญในการที่สร้างสื่อ แล้วก็เนี่ยเหมือนพี่ลูกปัดเนี่ยสวยอย่างเงี้ย แล้วก็สวยคู่กับแม่นึกว่าพี่สาวอย่างเงี้ยทำให้เขารู้
ใช่อ่ะ
เนี่ยเห็นไหมทุกคนบอกว่านึกว่าพี่สาวที่จริงก็ทำ branding คู่กันหรือว่าคนสนใจเยอะนะคะพี่
แม่ไม่กล้าที่จะ
ฝึกได้ค่ะแม่ไม่ต้องกลัว <laughs> นำไปพัฒนานะคะในกิจการ สิ่งสำคัญนะผู้ประกอบการเจ้าของกิจการเองเข้าใจตรงส่วนนี้แล้วก็ลงมือทำได้เองค่ะเราจะลัดขั้นตอนในการที่จะ จัดจ้างหรือว่าการลงทุนที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะแต่เราสามารถทำได้เหมือนเราปิ๊งไอเดียอะไรขึ้นมาแวบหนึ่งทำเลยทำเลยทำทันทีอันนี้ช่วยได้นะคะแล้วก็ประหยัดต้นทุนนะคะ ลงทุนกับตัวเองเนี่ยต้องลงทุนก่อน แน่ดีที่สุดใช่เลยใช่เลย สร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนเดี๋ยวนะคะวันนี้เรามีเพื่อนมีสร้าง connection ที่เมื่อวานอาจารย์วสันต์สอนจำได้อาจารย์วสันต์บอกนะคะก็คือการมี connection นะคะแล้วก็เหมือนกิจกรรมเมื่อกี้ที่ทางท่านประธานแจ้งนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วก็มีกิจกรรม มีสายสัมพันธ์แล้วก็มี connection ที่ดีนะคะลองพิจารณาดูนะคะหนูว่าน่าสนใจ ต้องหาสินค้ามาขายแล้วเข้ากิจกรรมที่นี่แล้วมั้ง ป้องกันอัลไซเมอร์ อันนี้สำคัญมากนะคะอย่าลืมว่าประเทศไทยตอนนี้กำลังเข้าสู่ Age Society ดังนั้นผู้สูงอายุเยอะมาก แล้วก็นักเรียนที่เรียนกับกลุ่มอาจารย์นุนะคะออนไลน์ตั้งแต่โควิดอ่ะ ก็คือจะเป็นตั้งแต่อายุ 50 จนถึงอายุ 83 ปีที่อายุสูงสุดนะคะ การที่เราจะถ่ายรูปเนี่ย พอเรามีกระบวนการเรียนความเข้าใจ เราไม่ใช่แค่ยกกล้องขึ้นมาแล้วถ่ายเลย มันจะเกิดการคิดพิจารณา แล้วก็หลังจากนั้นค่อยลงมือทำนะคะ มันจะทำให้เรา กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง แล้วก็ป้องกันอัลไซเมอร์ได้ อีกโรคหนึ่งที่หายก็คือโรคซึมเศร้า อันนี้คือเจอนักเรียน
ใช่จริง
ที่เป็นตัวเป็นๆแล้วก็เขามาบอกว่าเขาหายโรคซึมเศร้าจากการที่เขามาเรียนคอร์สออนไลน์ถ่ายรูปนะ ลองดูนะคะ อีกอันคือการสร้างงานอดิเรกนะคะ เสริมสร้างรายได้ได้ เหมือนที่หนูคุยเมื่อวานว่า ถ้าเกิดว่ากิจการเราดีนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาตรงนี้ไปเป็นอาวุธ เพื่อ รับงานตรงนี้สร้างรายได้เราได้ แล้วก็อาจจะเป็นรูทไลน์ในการที่จะเขียนเพจ บอกว่าเกษียณแล้วเป็นยังไงก็ได้ โดยการเล่าผ่านชีวิตประจำวันของเรา
อ
แล้วก็เล่าผ่านธุรกิจเราได้
ื ม
อย่างพี่ตั๊กแตนเนี่ยหนูว่าทำได้นะ เพราะพี่มีความ
ค่ะ
active มากๆเลย เจอหน้าวันนี้หนูกับพี่สวัสดีกันไปแล้วน่าจะประมาณ5 รอบ หนูก็รู้สึกว่า เสน่ห์ตรงนี้ค่ะพี่ เราทำยังไงให้คนข้างนอกที่ไม่เจอเราอะ ได้เห็นด้วย เจอกันวันนี้ก็คือ1
ขอบคุณค่ะ
ต่อ 1แต่ถ้าเราเจอกันในออนไลน์มันเจอได้มากกว่านี้นะคะ
อืม
ทำยังไงให้ไปส่งถึงได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทำได้ค่ะพี่
ขอบคุณค่ะอาจารย์
คุณสมบัติของช่างถ่ายภาพ พี่ว่าอะไรข้อสำคัญที่สุดของการเป็นช่างถ่ายภาพ ถามอีกถามอีกไม่มีแต่คำถาม
ช่างถ่ายภาพ
อะไรคะพี่ว่า สิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นช่างถ่ายภาพ
มุมมองไหมคะว่ามุมมองไหมคะอาจารย์เพราะว่ามุมไหนดูแล้วสวยมุมไหนแสงพอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
องค์ประกอบภาพมุมมอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีอะไรไหมคะ คิดว่า คุณสมบัติข้อแรกของการเป็นช่างถ่ายภาพอะไรคะ อ๋อช่างสังเกต
นี่
คุณอาเชิญเลยค่ะ อ๋ออาจารย์ไพรัตน์ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อแรกนะคะของการเป็นช่างภาพคือการเป็นช่างสังเกตโอ้อาจารย์เก่งมากเลย
อืม
อาจารย์สอนที่ไหนคะเนี่ย ก่อนหน้านี้
ที่มอ
อ๋อสวัสดีค่ะอาจารย์
แต่ว่า วันนี้มาเพื่อฟื้นฟู
อ๋อดี
ความรู้
ค่ะค่ะพี่สาวหนูก็จบจากที่มอเนี่ยนะคะ
อ๋อโอเค
เมื่อก่อนมาบ่อยค่ะหาดใหญ่ค่ะข้อแรกนะคะของการเป็นช่างถ่ายภาพที่ดีนะคะ
อ๋อ <chuckles>
คือการช่างสังเกต อันนี้เป็นพื้นฐานวันนี้เราแกะทีละข้อทีละข้อแล้วลองไป ปรับใช้ดูนะคะ แล้วก็ลองสังเกตดูน้องๆเนี่ยก็สังเกตว่าถ้าตอนนี้เรานั่งแล้วเราสวย ปากเรากำลังแบบแดงสวยน้องก็จะแบบไปเจาะไปอะไร เก็บภาพสวยให้เราได้ทั้งวัน อย่าลืมนะคะวันนี้น้องสวยทั้งวันนะคะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาพบกับอาจารย์นุนะคะแล้ว เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เตรียมกายพร้อมแล้วหลังจากนี้คือตั้งใจเรียนนะคะ ไม่หลับนะ ค่ะเชิญอาจารย์นุค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับ วิทยากรของเราอันนี้จ้างไม่แพงนะ
<laughs>
ทุเรียนถาดเดียวพอ
อุ้ย
ก็มาแล้ว ครับจริงๆแล้วผมมีหน้าที่ในการสอนถ่ายภาพอยู่เป็นประจำ ก็มีคอร์สออนไลน์ด้วยมี คอร์สภาคสนามด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปสัมพันธ์กันว่าถ้าใครสนใจจะเรียน ฟรีครับคือออนไลน์เนี่ยฟรีมา26 รุ่น
โอ
นะครับนาน้มากแล้วตั้งแต่โควิดเนี่ย ตอนนี้จนปัจจุบันนี้ก็ยังสอนอยู่ครับนะ อันนี้วันนี้เราจะได้เก็บความรู้ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะส่วนหนึ่งเท่านั้น รู้จักกันนิดนึงครับผมชื่อธนพลครับเป็นศิษย์เก่าเกษตรครับ KU 51นะไม่ทราบตอนนี้มีศิษย์เก่า KU ป่ะ เป็นอาจารย์พิเศษศูนย์ฝึกอบรมเด็กเยาวชนครับนะก็สถานพินิจเด็กเยาวชนระยองครับ นะถ้าใครอยากจะให้บุตรหลานท่านไปเจอผมที่นู่นก็ไปเสพยาก่อน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ฆ่าคนตายก่อน แล้วไปเจอที่นู่นได้เดี๋ยวก็ส่งไป
<laughs>
เป็นช่างภาพอิสระครับนางตัดต่อวิดีโอภาพนิ่งถ่ายภาพนางแบบ
โอ
วันนี้ไม่ได้เอาภาพนางแบบมาให้ดู
้ อ
เดี๋ยวดูตอืนบ่ายเดี๋ยวฝากอาจารย์วสันต์ไว้
ม
<laughs> งานพิธีต่างๆขึ้นบ้านใหม่ประชุมอย่างเงี้ยผมก็จะไปรับงานถ่ายภาพนะครับรับปริญญารับงานรับปริญญาไหมไม่รับแล้วครับเดินไม่ค่อยไหว
อืม
ส่วนใหญ่เป็นงานศพ เดินศาลาเดียวพอ
อุ้ย
เอาจริงๆอันนี้เรื่องจริง
ใช่เจ้าของศาลาพอได้วิ่ง
<laughs>
เดินศาลาเดียวพอแล้วทุกคนไม่ต้องแอคท่าครับนั่งพนมมืออย่างเดียว
อืม ถ่ายง่ายง่ายง่ายค่ะอาจารย์
ง่ายไหมง่ายไหม เนาะถ่ายภาพบุคคลครับครอบครัวไปเที่ยวกันจ้างผมไปด้วย
อืม
ไม่เดี๋ยวเก็บภาพไม่สวยไม่ชัวร์จ้างอาจารย์ไปด้วยดีกว่าชัวร์สุดกลับมาจะไปอิตาลีอย่างเงี้ยกลับมาภาพไม่สวยเลยกลับไปใหม่ไหม
อืม
โอ้โหเสียเที่ยวนะ
หนัก
อื
ใช่ไหม
ใช่
ม
เอาช่างภาพด้วยดีกว่า
พาไปเลยดีกว่า
ฟรี
โอ
ได้ค่าตั้วด้วยดีไหม
ดีค่ะอาจารย์
จ้างไปเที่ยว อันนี้มีงานถ่ายอาคารโรงแรมรีสอร์ทบ้านงานอสังหาเยอะที่พัทยา ระยองเยอะครับเพราะว่าตอนนี้อสังหาที่นั่นก็กำลังบูมนะ แล้วก็เป็นวิทยากรรับเชิญพัฒนาบุคลากรด้านการถ่ายภาพนะครับ
ได้ได้ได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพตอนที่ไปถ่ายสอนที่หน่วยงานราชการก็คือสตช.คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ก็ ติดหอยสร้อยตามไม่ใช่ติดอะไรนะติดสอย
ซอยห้อยตาม
เอาเลี้ยงผิดเลี้ยงผิดเลี้ยงผิดติดตามอาจารย์วสันต์ไปครับติดตามอาจารย์วสันต์ไป นะครับอันนี้ก็กระทรวงสาธารณสุขครับ ไปเร็วๆนิดหนึ่งนะเทศบาลสระบุรีนะไปสอนแคนวาครับ นะแคนวานี้เดี๋ยวต้องตั้งสมาธิดีๆนะแคนวาเนี่ย เขาผมมีคอร์สที่สอนส่วนตัวเนี่ยต้องใช้โน้ตบุ๊ก มันจะเข้าใจง่ายขึ้นแต่วันนี้เราใช้มือถือ ขั้นเทพเลยนะมือถือเนี่ยเล็งกันดีๆนะเล็งดีๆนะจะช้าจริงๆนะ อันนี้ที่พัทยาหลายปีแล้วนะครับนะ อันนี้สำนักงานคอเขาเชิญไปเป็นวิทยากรสอนถ่ายภาพแล้วก็แคนวานะ ของคอ อันนี้วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายครับ อันนี้ก็ไปสอนนักศึกษาก่อสร้างถ่ายภาพนะ
อืม
อันนี้ที่เขาใหญ่ครับอันนี้เป็นคอร์สส่วนตัวผมเองนะก็มีสัก 20ท่าน
สวยจัง
อันนี้ที่พัทยาครับกลุ่มอสังหาอันนี้ไปอยุธยากันกลุ่มเล็กๆประมาณสัก20กว่าคน นะก็มีแต่งชุดอย่างนี้ด้วยสวยๆเน้นถ่ายภาพครับแล้วก็ได้ความรู้ด้วย
โอ้
นะอันนี้นครปฐมนะ เมื่อกี้ข้อแรกเราเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับว่าช่างภาพต้องเป็นคน
ช่างสังเกต
ไม่ค่อยได้ยินเลยอะ
ช่างสังเกต
ช่างภาพต้องเป็นคน
ช่างสังเกต
แน่ใจไหมว่าเราเป็นคนช่างสังเกตจริง
แน่ใจ
แน่ใจไหม
แน่ใจ
รู้จักคนนี้ไหมครับ
เออ <laughs> ไม่รู้จักค่ะ
ใครรู้จักบ้าง
ไม่รู้จัก
อ้าวใบ้นิดนึงครับเป็นเด็กกำพร้าตอน6 ขวบ พอทราบยังใคร ยัง ชนะเลิศการทำอาหารตอน7 ขวบ โห7 ขวบมันชนะเลิศแล้วอะแสดงว่าต้องเป็นอะไรฮะ
อืม เชฟ
เป็นกุ๊กเป็นเชฟใช่ไหม อีกนิดนึงครับ เริ่มทำงานครั้งแรกเมื่ออายุ10 ขวบใครครับ
อ๋อ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วใคร ยัง แหมแล้วอ๋อทำไม
<laughs> หม่อมราชวงศ์กัถนัดศรีไหมคะ
ไม่ใช่
วิคนไทยไหมคะไว้นิดนึงไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเป็นคนต่างชาติครับ
ใครอ่ะ
ล้มเหลวกันมาตลอดชีวิตนับครั้งไม่ถ้วน
อ๋อ KFC KFC
ฮะใช่ไหม
KFC
ใช่ไหม
ผู้พันซันเดอร์
เคยเป็นนักดับเพลิงด้วยขับเรือปั๊มน้ำมันขายประกัน
ผู้พันซันเดอร์
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เป็นมหาเศรษฐีตอน
นี่
เกษียณตอนธุรกิจไก่ทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะผู้พันซันเดอร์ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ชื่อจริงคือฮาแลนด์เดวิดแซนเดอร์ครับ กำลังจะถามว่าจำโลโก้เขาได้ไหม แน่ใจป่ะ
แน่ใจอ่ะ
แน่ใจนะ
ค่ะ
โลโก้จะขึ้นมาสองฝั่งครับ โอเคไหม
โอเคค่ะ
คิดว่าฝั่งไหนยกมือฝั่งนั้น ถ้าคิดว่าฝั่งนี้ถูกยกมือฝั่งนี้ ถ้าใครคิดว่าฝั่งนี้ถูกยกมือฝั่งนี้โอเคไหม
โอเคค่ะ
พร้อมนะครับผู้พันแซนเดอร์มาปั๊บข้างไหนครับถูก ข้างไหนถูกยกมือข้างไหนถูกยกมือซ้ายหรือขวา
ขวา
เร็ว
ขวาขวาขวา
เร็ว เดี๋ยวเวลาจะหมดเร็ว
ขวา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 ค่ะ
ยกมือ เร็วซ้ายหมดเวลาแล้วนะหมดเวลาแล้ว
ขวาค่ะ ขวาขวา
เร็วซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
ขวา ขวา
เย
ใครถูก้บ้างใครถูกบ้างใครถูกบ้าง นี่คนสังเกต คนช่างสังเกต มั่นใจไหมมั่นใจไหมมั่นใจไหมว่าสังเกตเอาอีกไหม
เอาอีกค่ะ
ขอตัวแทนสักคนได้ไหมครับ ขอตัวแทนคนไหนใจกล้ามาข้างหน้ามา
พี่ป้า
ใครคิดว่าสังเกตมาข้างหน้าเชิญครับ
พี่ปุ๊
มีไหมฮะมาเชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับ เอามาเลยครับมาเลยครับวันนี้เอาปรบมือให้ผู้กล้าหาญคนหนึ่งก่อนครับ ไม่ใช่จะเป็นภาพต่อไปฮะ ภาพนี้จะมาครับ คิดว่าซ้ายหรือขวาถูกคิดว่าช่างสังเกตใช่ไหมแน่ใจนะ ซ้ายหรือขวานะกองเชียร์เชียร์ได้นะ กองเชียร์เชียร์ได้นะ
เชียร์นะ
อันหนึ่งสองปั๊บมาแล้วครับข้างไหนครับ เร็วเดี๋ยวเวลาหมดข้างไหนครับ
ซ้ายซ้าย
ซ้ายค่ะซ้ายซ้าย
นี่เหรอนี่เหรอใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ ซ้าย
ว้า เห็นไหมผิดครับปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้หน่อย
ขวาเหรอ
แน่ใจไหมว่าสังเกตแน่ใจเปล่าแน่ใจไหมใครแน่ใจออกมาอีกคนหนึ่ง ใครแน่ใจมาอีกคนหนึ่งมีไหม มีไหมครับ ไม่มีงั้นรวมนะ
รวม
ภาพต่อไปครับ มันหมุนทางไหนครับเร็ว ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาค่ะขวาย
กมือเลยยกมือเลยซ้ายหรือขวา
ขวา
ซ้าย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 
มาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วซ้ายหรือขวา
ขวาขวาขวา ขวา
ซ้ายหรือขวา
ขวา เย้
ไหนใครตอบถูกตลอดเลยมีไหม
อุ้ยไม่มีรูปเมื่อกี้
ทางนู้นตอบถูกนะ ต่อนิดนึงนะต่อนิดนึง อันไหนถูกครับซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวา
อันนี้สังเกตหรือว่าเดาตอนนี้
ขวาขวา ขวาขวา
ซ้ายหรือขวา
ขวาขวา ขวา ขวา
ซ้ายใครถูกบ้างใครถูกบ้าง อันนี้จะถูกอยู่นะฮะถูกอยู่ ซ้ายหรือขวาครับ สังเกตกันไหมเนี่ยอเมซอนเป็นไง ซ้ายหรือขวาครับ เคยสังเกตไหมครับซ้ายหรือขวาครับ
ขวาค่ะ
ขวา
ขวา
ขวาทางนี้
เอ้ย ซ้าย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 
ซ้ายขวา
ซ้าย ซ้าย อ้าว
ใครถูกบ้างใครถูกบ้าง
ซอน ซอนมันเน้นซอน
ทางนี้เสร็จแน่เลยซ้ายหรือขวา เนี่ยเห็นทุกวันเลยเห็นทุกวันเลยซ้ายหรือขวา
ซ้าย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  ซ้าย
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 แน่ใจไหมซ้าย
ซ้าย
แน่ใจไหมขวา
เนี่ยซ้ายซ้าย
ซ้าย
เย้
ใครตอบถูกทุกอันเลยมีไหมยกมือหน่อยใครตอบถูกทุกอันเลยไม่มีผิดเลยมีไหมครับ ไม่มีเลย เราต้องไปสังเกตนะครับสังเกตรอบๆตัวเราเป็นยังไง ปัญหาเราเวลาเราไปถ่ายภาพครับยอมรับไหมครับว่าเวลาไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยปัญหาเราคือไม่รู้จะเริ่มตรงไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อนบอกเฮ้ยถ่ายรูปหน่อยดิ เราก็นึกในใจเริ่มตรงไหนวะเริ่มยังไงวะเริ่มจากการเป็นคน เอาเงียบเลย เริ่มจากการเป็นคน
ช่างสังเกต
สังเกตอะไรครับสังเกตอะไรครับสังเกตแสงก่อนว่ามาทางไหน
อ๋อ
ตอนนี้แสงมาจากทางไหนครับ ฮัลโหลยังอยู่ในสายไหมครับ
น่าจะข้างหน้า
แสงมาจากข้างบนเนี่ย
<laughs>
ถ้าเกิดเปิดผ้าม่านเนี่ยแสงออกมาข้างถูกไหม ดูทิศทางแสงก่อนนะเวลาถ่ายภาพดูทิศทางแสงก่อน บริเวณพื้นที่นั้นมีอะไรสวยไม่สวย
อืม
ในนี้มีอะไรสวยไม่สวยครับ
มีคนสวย
นี่ต้องมาที่มีคนสวย
ลูกปัดสวยอ่ะ
สังเกตด้วยนะครับมีอะไรสวยบ้าง ในบริเวณพื้นที่นั้นมีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างนะครับเราจะถ่ายทอดภาพลงไปถ่ายภาพแล้วถ่ายทอดภาพนั้นไปให้เพื่อนเนี่ยถ่ายทอดเรื่องอะไรที่เป็นจุดเด่นในภาพนะ background มีไหมมันเหมาะกับแบบหรือเปล่า เอาสินค้าเราไปอย่างสวยเลยไปวางข้างๆถังขยะเอาไหม
อืม
เห็นไหม background มันทำให้สินค้าเรา drop ไปเลยใช่ไหมครับงั้น background สำคัญนะครับ มี foreground ไหม foreground คืออะไร อะไรที่มันอยู่ข้างหน้าเลนส์ เบลอๆหน่อย บางๆนิดๆแล้วก็ไปโฟกัสที่ตัวสินค้า
อื
มันทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นครับ
ม
สรุปรวมแล้ว 4-5 ข้อนี้ยกกล้องขึ้นมาถ่ายภาพได้เห็นไหมครับเริ่มมีกระบวนการคิด ปัจจุบันนี้เราใช้วิธีการอะไรครับ
อืม
ยกปุ๊บกดปุ๊บยกปุ๊บกดปุ๊บ
ใช่
เช็ดเลนส์ไหมครับ
ไม่ได้เช็ด
ไม่เช็ดเลนส์ไม่เคยคิดเรื่องแสงไม่เคยคิดเรื่อง background ไปถึงปุ๊บกูถ่ายเลย
ใช่
กูเทพมากถ่ายเลยใช่ไหม
<laughs>
กระบวนการคิดเกิดขึ้นแล้วครับ
อืม
มาดูพื้นฐานการถ่ายภาพนิดหนึ่งนะครับ มาเข้าใจเรื่องนี้หน่อย
อ๋อ
มาทำความรู้จักเรื่องของจุดตัด9ช่องกฎ3ส่วนที่เราทำเมื่อกี้นี้ครับตั้งตารางเส้นตารางในโทรศัพท์มีทุกคนแล้วใช่ไหมครับ
นี่ละค่ะ
ไอ้เส้นนี้แหละครับมันช่วยให้เราถ่ายภาพสวยนะมันตีเส้นเป็น2ส่วนก็คือแนวตั้งแนวนอน
อ๋อ
แบ่งแนวนอน3ส่วนแนวตั้ง3ส่วนนะครับ อันนี้เราไม่ต้องถ่ายก็ได้เดี๋ยวผมจะส่งสไลด์ไปให้นะครับเพราะว่ามากับผมดีกว่าติดตามผมเดี๋ยวมันจะหลุดหายไปนะเดี๋ยวสไลด์นี้ผมส่งไปในกลุ่มให้นะครับไม่ต้องจดนะไม่ต้องจด เกิดจุดตัดขึ้นมา4จุดครับนะครับจุดตัดสำคัญ